ครับ
ซึ่งกรณีที่2คือช่วงโควิดก็โอ้โห เรียกว่าทะเลาะกันเถียงกันหลายคู่นะก็คือ
ใช่
บางแบงก์ก็เอาไอ้ที่มันพักอยู่เนี่ย6 เดือนอะไรเนี่ยเอาไปไว้ตอนท้ายสัญญา
อ่า ครับ
ใช่ใช่
ใช่ ใช่เอาไปโปะตอนท้ายสัญญาอ่าฮะ
อันนี้ก็ดีหน่อย นี่ก็ดีหน่อย
ครับ
บางแบงก์ก็เอาบอกว่าเอ้ยไม่ได้จ่ายก้อนเดียวไม่ไหวเอาไปเกลี่ย
เอามา หารเฉลี่ย อ่าอ่า
แต่บางแบงก์ก็ไม่ค่อยน่ารักก็คือพอพ้น 6เดือนปุ๊บเดือน7จ่ายเลย
ครับ อ่า
ซึ่งถ้าจำได้ช่วงนั้นแบงก์ชาติก็จะออกมาออกระเบียบ
ครับ อืมฮึ
อืม
ครับ
ฉะนั้นน้ำท่วมก็เช่นกัน
อืมฮึ อืมฮึ
หวังว่าจะไม่เอาไปจ่ายเอาเดือนที่4เดือนที่7อะไรพวกนี้
อืม
เพราะว่าผมว่าพีเรียดในการหายใจให้คอเนี่ยน้อยไป
ใช่ใช่
คนที่เจอภัยพิบัตินี้ต้องถือว่าอะไรครับถือว่าจู่ๆโชคร้ายเข้าขั้นซวยเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่มันไม่มีทางป้องกันเลย
อืม ครับ
น้ำท่วมฉับพลันน้ำภัยพิบัติเนี่ย
อืมฮึ
ครับ
อืม
อุทกภัยแบบนี้อาจารย์โคลนถล่มอย่างเงี้ย นะ
อืม
เขาทำมาหาได้ดีๆอยู่ช่วงนี้กำลังบ่นเรื่องนะ
ครับ อ่า
แต่มาเจออย่างนี้ซ้ำเข้าไป
ครับ
ผมคิดว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยทางกระทรวงการคลังน่าจะหารือกับกระทรวงกับแบงก์ชาติ
แบงก์ชาติอ่าฮะ
นะครับว่ากรณีแบงก์รัฐเนี่ยถ้าจะไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยหรือว่ายกเลิกหรือเวฟดอกเบี้ยเนี่ยได้ไหม
อืม อืม
อืม
อืมก็คือปลอดต้นปลอดดอกก็คือ
เฉพาะคนที่โดนเต็มๆจังๆเนี่ยครับ
อ่า ครับ
ถ้าเกิดบอกไม่ได้ดอกเบี้ยยังไงก็ต้องมีก็ต้องเดินก็เหลือคิดสัก
อืมฮึ
10% ได้ไหม
อืมฮึ ครับ
เวฟสัก90ได้ไหม
อ่า
แต่ถ้าเกิด 100% เหมือนเดิมดอกเบี้ยเดิมเหมือนเดิมนะอาจารย์พี่บวยไปเก็บสะสมไว้ตอนท้ายผมคิดว่า
อ่าฮะ อืม ครับ อืม
ลูกหนี้ถึงเวลามันเอากลับมาทำให้มันไปจ่ายลำบากแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ว่าเขาจะต้องมีเงินอีกก้อนหนึ่งระหว่างหลังน้ำลดโอ้โหไม่
อืม ครับ
ถ้ามีก็ต้องเอามาใช้ถ้าไม่มีต้องไปกู้ยืมมา
อืม
อืม
กู้แบงค์ไม่บางทีไม่ได้ต้องไปกู้นอกระบบเข้าไปอีก
ฮะ ครับ อืมฮึ
อันนี้ก็เป็น2ประเด็น
อืมอืม ก็แต่ผมติดใจอาจารย์สุรชัยอาจารย์รักษ์ก็คือว่าเท่าที่ดูเนี่ย ในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็ผมว่ายังสูงนะยังยืนที่ MRR ก็ทำไม
อืม
MRR ไม่ลดลงมาให้มันชัดเจนคือเป็นแฟลตเลยสัก 4% 5%เอาชัดๆไม่ต้องเป็น MRR อย่างธกสอย่างเงี้ย
ครับ
MRR ล่อเข้าไปเกือบ 7%อ่ะ
<laughs>
เออผมว่ามัน ยังซ่อนความโหดเอาไว้อยู่หรือเปล่า ดูเหมือนจะช่วยนะแต่ว่าเฮ้ย มันช่วยแบบไม่เต็มแม็กอ่ะเออ อ่าฮะ ครับ
ก็คงแล้วแต่ นโยบายของแต่ละแบงก์มั้งครับ
ของแต่ละแบงค์อ่าฮะ
เพราะอย่างออมสินเขาก็ไม่ โอเคนะครับแต่ว่า
อืม
มันเป็นร้อยละ6 0.6ต่อเดือน
ก็ยังสูงใช่ไหมอาจารย์
7% เหมือนกัน
7% 7.2อ่ะเออ
7.2%
อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
เขาก็จะออกมาแบบนี้ก็แล้วแต่ว่าจะออกมายังไง
อ่าฮะ